Wikohball by Ben10ล้มโต๊ะ Channel สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การ preview วิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ครับ ระหว่างชักเตอร์โดเน็ตครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนอินเตอร์มิลานแข่งขันกันที่ออฟลาสปอร์ตคอมเพล็กซ์นะครับเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า นาทีวันนี้และถ้าหากพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นครับเรามาดูสถิติ head to head ที่ทั้งสองทีมเจอกัน หก นัดหลังสุดต้องบอกว่าเป็นอินเตอร์มิลานนะครับขออภัยนะครับเจอกัน ห้า นัดหลังเนี่ยอินเตอร์มิลานครับพวกเขาเอาชนะได้สองนะครับแล้วก็อีกสามเกมเสมอกันโดยชัยชนะนะครับครั้งสุดท้ายในอินเตอร์บุกมาตบชักตาร์โดเน็ตได้สองประตูต่อศูนย์แล้วก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ในปี สองพันห้า นะครับชนะ ในศึกฟุตบอลนะครับยูโรป้าห้าประตูต่อศูนย์ในปี สองพันยี่สิบ แล้วก็เสมอกันนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ทั้งสองแมตช์เมื่อปีก่อนนะครับเดือนตุลาคมแล้วก็เดือนธันวาคมสำหรับอันดับตารางครับนัดแรกชักเตอร์โดเน็ตก็แพ้มานะครับอินเตอร์มิลานก็แพ้มาอินเตอร์เนี่ยแพ้เรอัลมาดริดมันศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับส่วนชักตาแพ้เชอริฟครับสองประตูต่อศูนย์ ผลงานหกนัดหลังสุดนะครับฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยพวกเขาชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับโดยสองเกมหลังครับพวกเขาไล่ถล่มนะครับริวาเน่นะครับสี่ประตูต่อหนึ่งแล้วก็ถล่มดินาโมเคียฟสามประตูต่อศูนย์บกไปตบนะครับมาริพอห้าประตูต่อศูนย์แล้วก็แพ้กับเชอริฟครับสองประตูต่อศูนย์ชนะดินาโป สองศูนย์ เสมอกับมินัสนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งในฝั่งของอินเตอร์มิลานครับพวกเขาชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งครับโดยเกมนัดล่าสุดเสมอกับอตาลันตาในบ้านของตัวเองครับสองประตูต่อสองบุกไปตบฟิออเรนติน่า สามหนึ่ง ถล่มโบโลญญาหกประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็เล่นในบ้านนะครับแพ้ให้กับเรอัลมาดริดศูนย์ประตูต่อหนึ่งเสมอกับซามโดเรียสองประตูต่อสองแล้วก็บุกไปตบเอาชนะเวโรนาสามประตูต่อหนึ่งครับ สำหรับโปรแกรมถัดไปครับแน่นอนว่าชักเตอร์โดเน็ตจะต้องบุกไปเยือนนะครับดินาโมเคียฟส่วนนะครับอินเตอร์มิลานจะบุกไปเยือนซาซูโอโรครับ โอเคเรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของข่าวข่าวกันบ้างแล้วกันครับ สำหรับข่าวล่าสุดนะครับแน่นอนว่าชักเตอร์โดเน็ตพวกเขาเปิดหัวในรายการนี้นะครับด้วยความย่ำแย่ลูกทีมของโรเบโตเดเซอร์บี้นะครับบุกไปแพ้เชอริฟสองประตูต่อศูนย์แบบว่าหมดรูปนะครับสู้ไม่ได้เลยแต่ว่าผลงานในลีกเนี่ยต้องบอกว่าเสดวแห้วนะทั้งบอลถ้วยในลีกทั้งบอลเอ่อลีกของ ยูเครนเนี่ยชักเตอร์เนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าผลงานสุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็หาทีมที่จะมาสู้ได้ยากนะครับไล่ถล่มคู่แข่งเนี่ยเป็นว่าเล่นเลยนะครับมาดูกันในฝั่งของซิโมเน่นะครับอินซากิกันบ้างแล้วกันครับพวกเขาเนี่ยเพิ่งจะแพ้ให้กับเรอัลมาดริดนะครับโดยเนี่ยเล่นในบ้านแล้วก็เสียประตูในช่วงท้ายจากโรดิโก้นะนะครับนาทีที่ แปดสิบเก้า ทำให้เกมแรกเนี่ยของศึกฟุตบอล ยู ซี แอล อินเตอร์มิลานนับว่าเป็นความล้มเหลวนะครับนี่คือสิ่งที่แฟนบอลแล้วก็สื่อของอิตาลีเองก็ออกมาตำหนิในจุดนี้สำหรับอินซากินะครับ ในส่วนอื่นๆเนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับไปกว่านี้เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตกันในเรื่องของทีมนิวบ้างแล้วกันนะครับ ในฝั่งของชักต้าครับพวกเขาจะไม่มีไมโกล่านะครับมาเตเวนโก้หนึ่งคนแล้วนะครับที่ไม่ลงส่วนเฟอร์นันโดกับจูเนียร์มาราเอสนะครับสองคนนี้เนี่ยเหมือนจะมีปัญหาการบาดเจ็บคนที่ได้โอกาสก็น่าจะเป็นมาลอสในฝั่งของเฮดโค้ชอย่างเดซบี้นะครับวันนี้จะได้ไมคอนนะครับได้โดโดลาซิน่าตาโอเล่อิสมาอิลีนะครับนักเตะอียิปต์ลงสนามออกซัดเป็นตัวจริงอินเตอร์มิลานครับพวกเขาจะยังคงใช้บริการของเราทาโร่มาติเนสแน่นอนนะครับในรายของอาร์ตูโรวิลดาวนะครับโจกินคอเรียสเตฟานโนเซนซี่แล้วก็กาเบรียลบาซาเอ่อบาซาโอนะครับก็จะไม่ได้ลงในเกมวันอังคารนี้ส่วนนักเตะคนอื่นครับเอดินเชโกเราทาโร่มาติเนสอีวานเปเรซิกมาติโอดาเมียนนะครับเดนเซลดัมฟี่แล้วก็มาซิอัสเอ่อเวซิโนนะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าอินซากิจะจัดทีมแบบไหนครับในค่ำคืนนี้ เรามาดูกันที่ Player to Watch ครับนักเตะที่น่าจะสร้าง Impact ให้กับเกมนี้เยอะพอสมควรครับอันดับที่หนึ่งครับได้แก่ไมคอนครับ อันดับที่สองครับเปดินโยอันดับที่สามอิสมาอิลีเมื่อกี้ขออภัยนะครับนักเตะบราซิลนะครับไปอ่านเป็นนักเตะของอียิปต์นะครับแล้วก็มาเซโรโบโซวิกนะครับของอินเตอร์นิโคโลบาเรล่าเซฟานเดอร์ไวครับเฟอร์นันโดฮาคานนะครับคาฮานโนรูแล้วก็อีวานเปริซิกรวมไปถึงอันดับที่สิบครับราทาโรมาติเนสนี่คือฟอร์มการเล่นนัดล่าสุดนะครับของศึกฟุตบอล ยู ซี แอล สุดท้ายครับรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้ครับ ในฝั่งของเจ้าบ้านครับพวกเขาจะมาในระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็นปายาสตอฟนะครับเซนเตอร์ฮาร์ฟมีมาเวนสโกยิงคู่กับซานโตสทางขวามีโดโดครับทางซ้ายมีสไมลี่คู่ตรงกลางเป็นไมคอนครับเออเป็นเมคอนยิงคู่กับอันโตนิโอทางซ้ายมีเอ่อบอลฟิล์มทางขวามีเตเต้ครับแล้วตรงกลางเป็นแพทริกหน้าเป้าเป็นตาโอเร่ ในฝั่งของอินเตอร์มิลานครับมาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับผู้รักษาประตูเป็นฮานาโนวิกเซนเตอร์ฮาร์ฟมีสกิเนียนะครับมีสเตฟานโดวายแล้วก็บัสโตนี่ตรงกลางห้าตัวครับมีนิโคโลบาเรล่านะครับโบโซวิกแล้วก็คันฮาโนรูทางซ้ายมีเปริซิกทางขวามีมัสซิโอดาเมียนและหน้าคู่จะเป็นเอดินเชโกยืนคู่กับเราทาโรมาติเนส เปิดออกมาแบบนี้ครับผู้รักษาประตูผมมองว่าสูสีนะนะครับและล่าสุดที่ผ่านมาผลงานของพวกเขาต้องบอกว่าต่ำกว่ามาตรฐานทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะในฝั่งของอินเตอร์มิลานเนี่ยเรียกได้ว่าเสียประตูง่ายๆนะนะครับในเกมที่เจอกับอัตแลนตาหรือว่าเกมที่บุกไปถล่มฟิออก็ตามนะครับถ้าไม่ได้เกมรุกที่มีความเฉียบคมเนี่ยอินเตอร์คงจะไม่ได้เก็บแต้มออกมาจากม่วงมหากาฬไปแล้วหรือว่านัดล่าสุดนะครับถ้าไม่ได้ วี เอ อาร์ ช่วยเอาไว้นะครับลูกสุดท้ายที่ซามโดเรียนำเนี่ยอินเตอร์มิลานก็อาจจะแพ้คาบ้านเลยก็ว่าได้ครับผมมองว่าวันนี้ผู้รักษาประตูเนี่ยสูสีกันนะครับแม้ว่าชื่อชั้นของอินเตอร์มิลานจะดูเหนือกว่าเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับมาเวนโก้กับซานโตสวันนี้จะต้องรับมือเอเลนเชโก้กับมาร์ติเนสผมมองว่าเหนื่อยแน่นอนสำหรับชักเตอร์โดเน็ตนะครับอาจจะเพราะว่าเกมที่ผ่านๆมาเนี่ยพวกเขาเจอคู่แข่งที่อ่อนกว่านะครับแล้วก็เก่งกับทีมที่อยู่ในลีกแต่วันนี้พอเจอคู่แข่งอีกระดับหนึ่งผมมองว่าชักเตอร์โดเน็ตคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟวันนี้น่าจะมีปัญหาพอสมควรรวมไปถึงวิงแบ็กนะครับอิสมาอิลีนะครับนัดที่แล้วอาจจะเล่นได้ดีก็จริงแต่อย่าลืมว่าวันนี้ พวกเขาจะต้องรับมือนักเตะอย่างบาเรล่าและก็มาติโอดาเมียนสองคนนี้จะโจมตีริมเส้นทางฝั่งขวาแน่นอน ส่วนทางซ้ายครับคันฮาโนรูนะครับกับเปริซิกก็จะโจมตีโดโดรวมถึงเตเต้ที่จะต้องรับมือกับนักเตะของอินเตอร์มิลานตรงกลางจะมีโบสวิกเป็นคนสอดแทรกนะครับทั้งเกมรุกและเกมรับวันนี้นิโคโรบาเรล่ากับคาฮาโนรูเนี่ยสองคนนี้จะได้ space หรือว่าพื้นที่ในการเล่นเกมตรงกลางค่อนข้างเยอะนี่คือสิ่งที่อินซากิพยายามทำมาตลอดนะครับแผน สาม ห้า สอง คือดันวิงแบ็กสองฝั่งนะครับให้ดาเมียนกับเปเรซิกเติมเกมได้สูงขึ้นแล้วก็ cross บอลเข้าไปข้างในให้เอเดนเชโก้หรือว่ามาร์ติเนสจบสกอร์แต่มาร์ติเนสครับจะโดดเด่นในเรื่องของการเลี้ยงกินตัว นะครับการเอาชนะคู่แข่งแบบ one by one หรือว่า man to man เนี่ยค่อนข้างที่จะเอามาร์ติเนสยากเพราะว่าเจ้าตัวนั้นมีความเร็วส่วนจะเล่นง่ายหรือเปล่าขึ้นอยู่กับว่าคาฮาโนรูกับบาเรล่าจะป้อนบอลให้เพื่อนยังไงตรงนี้ต้องลุ้นแล้วครับว่าเกมตรงกลางของอินเตอร์มิลานเนี่ยจะโดดเด่นขึ้นอย่างที่พวกเขาเก่งมาตลอดหรือเปล่านะครับส่วนเกมตรงกลางของชัคตาร์โดเน็ตครับ เมคอนอันโตนิโอนะครับกับแพทริกวันนี้จะต้องทำเกมหนักหน่อยตรงที่ว่าพวกเขาจะต้องให้บอลฟิล์มกับเตเต้เนี่ยเติมเกมขึ้นไปสูงเยอะพอสมควรเพื่อช่วยเตาเร่ไม่งั้นวันนี้ชัคตาร์โดเน็ตอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าแนวรับของอินเตอร์มิลานค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งในระดับหนึ่งนะครับสกินเนียนะครับสเตฟานดูวายบาสโตนี่อยู่ในฟอร์มที่ กำลังรักษามาตรฐานได้ในระดับหนึ่งไม่ถึงกับโดดเด่นถึงขั้นไม่เสียประตูง่ายหรือว่าเหนียวแน่นสักเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้ผมมองว่าแนวรุกแนวรับของอินเตอร์มิลานดูดีกว่าชัคตาร์โดเน็ตพอสมควรนะครับ rate ที่เปิดมาอินเตอร์มิลานต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกผมยังรู้สึกว่าวันนี้เนี่ย เอเดนเชโก้หรือมาร์ติเนสประสบการณ์นะครับในฟุตบอลรายการนี้มาติโอดาเมียนนะครับเปเรซิกนักเตะหลายคนในทีมเนี่ยประสบการณ์สูงกว่าชัคเตอร์โดเน็ตอยู่แล้วแล้วก็สถิติของชัคเตอร์เนี่ยพวกเขาแข่งใน ยู ซี แอล ยี่สิบ เกมนะครับชนะไปแค่สี่แล้ววันนี้มาเจอกับอินเตอร์มิลานที่พลาดไม่ได้ผมเลยมองว่าแรงจูงใจของอินเตอร์มิลานนัดนี้น่าจะต้องเก็บสามแต้มอย่างน้อยเป็นสำคัญรวมไปถึงครับการยิงประตูให้เยอะที่สุดน่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับลูกทีมของอินซากิวันนี้ครับ ทีมงานวิเคราะห์บอล by บันเทิงโต๊ะ Channel ก็ขอเลือกเชียร์ไปที่ อินเตอร์นะครับเจอแล้วจิ้มคิดว่าวันนี้นะครับงูใหญ่ น่าจะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้กับชัคเตอร์โดเน็ตอย่างแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้ถ้าหากคุณคิดเห็นเหมือนกันนะครับว่าอินเตอร์มิลานจะเอาชนะได้ก็ให้คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปด้านล่างหรือคุณมองว่าชัคเตอร์โดเน็ตจะสู้ได้คุณก็สวนผมได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ความเห็นแต่ละคนไม่มีถูกผิดเป็นเพียงแค่ความชอบส่วนตัวนะครับแล้วก็การวิเคราะห์เนี่ยไม่ได้เป็นการชี้นำแค่นะครับมาวิเคราะห์ให้ฟังตามเนื้องานนะครับตามเขาเรียกว่าข้อมูลเฉยๆที่ผมรู้มาดังนั้นยังไงขอทุกท่านที่แทงอินเตอร์มิลานโชคดีแล้วกันนะครับสุดท้ายนี้ครับถ้าหากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทีมงานหน่อยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งกระดิ่งก็ได้นะครับคนละหนึ่งไลค์ก็ยังดีไว้เจอกันใหม่นะครับใน episode หน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใครต้องการจะเข้ากลุ่มนะครับก็ให้สามารถ add ไลน์มาได้ที่ แอท วี เค บี เอ แอล แอล นะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วรู้สึกว่าไม่อยากแทงบอลคนเดียวแล้วนะครับไม่มีคนหาแนวทางให้นะครับอยากได้ทีเด็ดบอลชุดก็สามารถแอดไลน์มาได้หรือว่าจะดูว่าผมแทงคู่ไหน หนึ่งแสน บาทก็แอดไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับรับรองว่าผมจะพาทุกท่านไปลุยในกลุ่มไลน์ด้วยกันและบันเทิงแน่นอนครับยันนี่เลยสิ้นปียาวๆกันไปนะครับสุดท้ายนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ